ทีนี้ในด้านของการเลือกวิชาโทเราจะเลือกเรียนอะไรดีนะครับ มันก็มีแนวทางในด้านของการเลือกหลากหลายเลยครับหนึ่งเลย เราอาจจะพิจารณาจากความสนใจของตัวเราเอง เช่นนักศึกษาเคยได้เรียนกระบวนวิชาหมวดศึกษาทั่วไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ เอ เอ็ม ต่างๆ เราก็ลองตรวจสอบดูสิครับว่าเราอะนะครับพอไปโรงเรียนแล้วเรามีความสนใจมีความถนัดในด้านของกลุ่มวิชาใดบ้างสาสามารถที่จะเลือกเรียนในตามกลุ่มสนใจนะครับที่วิชาที่เปิดได้ตัววิชาที่เป็นเอกเลือกนะครับ มันก็จะมีไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวข้องกับพัฒนาการ การเรียนรู้นะครับ หรือแม้กระทั่งทฤษฎีต่างๆ ในทางด้านของจิตวิทยาที่จะมีความหลากหลายมากขึ้นนะครับ
สวัสดีค่ะ หนูมีข้อสอบถามว่าวิชาโทนั้นเลือกยังไง ลงแบบไหน แล้วมีหลักเกณฑ์การลงยังไงบ้างคะ แล้ววิชาเสรีกับเอกเลือกนั้นต่างกันอย่างไรคะ
สำหรับนักศึกษานะครับจิตวิทยานะครับก็สามารถที่จะเลือกลงทะเบียนในวิชาโทนะครับของคณะต่างๆ ก็สามารถเลือกลงทะเบียนได้เช่นกันครับ ดังนั้นนะครับนักศึกษาควรจะยึดตามมรหนึ่งเนาะนะครับในปีการศึกษานั่นคือรหัสนักศึกษาที่นักศึกษาได้เข้าชั้นเรียนครับ ดังนั้นถ้าเราไปฟังจากรุ่นพี่นะครับปรากฏว่ารุ่นพี่เนี่ยอาจจะรหัสไม่ตรงกับของเราเนาะนะครับดังนั้นตัวในรายวิชาต่างๆนะครับอาจจะไม่ได้สอดคล้องกับในด้านของหลักสูตรที่เราได้ลงทะเบียนเรียนอาจารย์ก็เลยแนะนำครับว่าอยากให้นักศึกษายึดตามมรหนึ่งเป็นสำคัญ ทีนี้ในด้านของการเลือกวิชาโทเราจะเลือกเรียนอะไรดีนะครับ มันก็มีแนวทางในด้านของการเลือกหลากหลายเลยครับหนึ่งเลย เราอาจจะพิจารณาจากความสนใจของตัวเราเอง เช่นนักศึกษาเคยได้เรียนกระบวนวิชาหมวดศึกษาทั่วไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ เอ เอ็ม ต่างๆ เราก็ลองตรวจสอบดูสิครับว่าเราอะนะครับพอไปโรงเรียนแล้วเรามีความสนใจ มีความถนัดในด้านของกลุ่มวิชาใดบ้างดังนั้นพอเรามีความสนใจนะครับเราลองกลับไปดูนะครับว่าในแต่ละคณะนะครับเขามีการเปิดในด้านของวิชาโทนะครับให้นักศึกษาได้เลือกลงทะเบียนหรือเปล่า ดังนั้นถ้าเราเลือกลงทะเบียนเนาะนะครับบางทีมันจะมีตามจำนวนหน่วยกิตที่ระบุไว้ ก็ให้นักศึกษานะครับลงทะเบียนตามจำนวนหน่วยกิตอย่างน้อยที่สุดเลยเนาะนะครับตามคู่มือที่ระบุไว้ หรือถ้าเรานะครับสามารถลงทะเบียนขั้นต่ำตามที่ระบุไว้ หรือลงเกินได้ อันนี้จะไม่มีปัญหานะครับดังนั้นวิชาโทนะครับในด้านของการตัดสินใจในการเลือกนะครับจะแนะนำก็คืออยากให้เลือกตามความสนใจตามความถนัดของตัวเรานะครับมากกว่าที่เราจะเลือกตามเพื่อนเนาะนะครับในด้านของการที่จะพาไปเรียนในกลุ่มวิชาต่างๆ เพราะอาจารย์เชื่อว่านอกจากที่เราเรียนศาสตร์ทางด้านของจิตวิทยาแล้วนะครับบางทีในด้านของวิชาโทที่นักศึกษาไปสนใจและไปเลือกนะครับก็อาจจะเกิดประโยชน์บางอย่างได้อาจารย์ยกตัวอย่างเช่นเนาะเพื่อนของเราเนี่ยนะครับที่อาจจะลงเรียนในสาขาจิตวิทยาอุตสาหกรรมและองค์การ ก็ไปเลือกวิชาโทนะครับในกลุ่มที่เป็น เอช อาร์ ดี เนาะคณะทรัพยากรนะครับมนุษย์เนี่ยก็จะช่วยทำให้มีความเข้าใจนะครับหรือสามารถนำความรู้นะครับทั้งสองศาสตร์นะครับมาบูรณาการได้ดีขึ้น อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับดังนั้นถ้าเราสนใจเลือกเรียนนักศึกษาอาจจะต้องยึดตามคู่มือมรหนึ่งแล้วก็ลองตรวจสอบดูอีกทีนึงนะครับว่า เอ๊ะนะครับในคณะแต่ละคณะเนี่ยเขามีการเปิดเป็นวิชาโทหรือเปล่านะครับเพราะบางคณะอาจจะไม่ได้มีการเปิดเป็นวิชาโท แต่อาจจะมีหมายเหตุว่าจะต้องเรียนอย่างน้อยนะครับจำนวนกี่หน่วยกิตจึงจะนับได้เป็นวิชาโทอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็ลองตรวจสอบตามคู่มือมรหนึ่งได้เลยนะครับสำหรับนักศึกษาจิตวิทยานะครับไม่ว่าจะเป็นสาขาจิตวิทยาการปรึกษานะครับสาขาจิตวิทยาอุตสาหกรรมและองค์การนะครับเราอาจจะเห็นว่าในตัวโครงสร้างหลักสูตรนะครับจะมีการพูดถึงวิชาเสรีและวิชาเอกเลือกนะครับแน่นอนครับว่าในการที่เราพูดถึงตัวโครงสร้างหลักสูตรเนอะนะครับตัววิชาเอกเลือกเนี่ยนะครับก็จะเป็นในกลุ่มของแต่ละสาขาวิชาที่มีการเปิดวิชาให้นักศึกษาได้มีโอกาสในการเลือกเรียนตามความสนใจตามความถนัดแน่นอนครับว่าในศาสตร์ของด้านของจิตวิทยาเนอะนะครับเรามีหลากหลายสาขา ดังนั้นนักศึกษาสามารถที่จะเลือกเรียนในตามกลุ่มสนใจนะครับที่วิชาที่เปิดได้ ตัววิชาที่เป็นเอกเลือกนะครับมันก็จะมีไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวข้องกับพัฒนาการการเรียนรู้นะครับหรือแม้กระทั่งทฤษฎีต่างๆ ในทางด้านของจิตวิทยาที่จะมีความหลากหลายมากขึ้นนะครับ ตัวนี้แหละนักศึกษาสามารถที่จะเลือกเรียนได้นะครับ ดังนั้นนะครับหมวดวิชาเสรีเนาะกับวิชาเอกเลือกเนี่ยนะครับเวลาเราเลือกเรียนเนี่ยนะครับจะแนะนำก็คือไม่อยากให้เลือกในวิชาเอกเลือกมาเป็นวิชาเสรีนะครับวิชาเสรีในความเป็นจริงเนี่ยนะครับนักศึกษาสามารถเลือกลงทะเบียนเนาะนะครับในกลุ่มวิชาต่างๆ ดังนั้นในรามคำแหงนะครับไม่ว่าจะมีวิชาอะไรก็แต่นะครับนักศึกษาที่มีความสนใจในบางวิชาเหล่านั้นเนี่ยครับสามารถเลือกลงทะเบียนเป็นวิชาเอกเลือกได้นะครับดังนั้นบางคนบอกว่าเอ๊ะนะครับเราไม่จำเป็นต้องเรียนวิชาโทแต่เราสนใจในบางกลุ่มวิชา เราอาจจะเรียนเป็นหมวดเลือกเสรีได้นะครับดังนั้นในหมวดเลือกเสรีเนี่ยนะครับอะไรที่มันไม่ได้อยู่ในตามกำหนดโครงสร้างของหลักสูตรในเบื้องต้นเนี่ยพอนักศึกษาไปลงทะเบียนนะครับทุกวิชาที่นักศึกษาเลือกลงทะเบียนเพิ่มเติมนะครับมันจะอยู่ในหมวดเลือกเสรีนั่นเอง ดังนั้นถามว่าเลือกเสรีกับเอกเลือกเนอะนะครับอันดับแรกเลยเราควรจะเลือกลงทะเบียนในวิชาเอกเลือกให้ครบตามโครงสร้างนะครับของตัวหลักสูตรก่อน หลังจากนั้นนะครับมันก็จะมีในด้านของการวิชาหมวดเลือกเสรี อันนี้เลือกตามเสรีก็คือตามความถนัดแล้วก็ความสนใจของเราได้เลยนะครับนักศึกษาก็สามารถที่จะเลือกลงทะเบียนได้